วันนี้ก็ให้ลูกชายมา ตอนกิ่งนะครับ โดยใช้ ขุยมะพร้าวนะครับตอนนี้ ครับ น้องโตโต้นะครับ เด็กแม่โจ้ ก็เป็นรุ่นต่อไปที่ต้องเรียนรู้ ของสวนวังพลากรนะครับ วันนี้อยู่บ้านนะครับ วันนี้วันอาทิตย์อยู่บ้าน ก็เลยชวนกัน ตอนกิ่งไม้นะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนนะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนก่อ มัดถุงนะครับ โอเค ครับหลังจากเราเตรียม เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุ จากกาบมะพร้าวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมปลูกโกศลไปรอบๆนะครับ ก็พอดี มันยังไม่พอก็เลยต้องขยายเพิ่ม เราอยู่ว่างๆด้วยวันนี้ก็เลยเดี๋ยว สอนให้ลูกเดี๋ยวให้ลูกทำเองครับ ในเบื้องต้นผมจะสอนให้ แค่อันเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็เลือกมาสักกิ่งหนึ่งที่มันเบียดเบียดกันอยู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เราต้องเหลือไว้ด้วยนะครับ ได้มาแล้ว คว้านนะครับ คว้านเอาเปลือกนะช่วงนี้ก็ได้เนี่ย ช่วงนี้เห็นไหม ลูกก็ เอาลงไปให้มันถึงเนื้อ อันนี้เอาสั้นๆพอแล้วก็กรีดมันเอาเปลือกมันออกนะ ถ้าลูกทำกุศลไม่ติดนี่ก็ อย่างอื่นก็คงไม่ติดแล้วล่ะ เพราะกุศลมันค่อนข้างจะติดง่าย ปกติเขาก็จะใช้พวก น้ำยาเร่งรากป้ายด้วยนะ แต่นี่ไม่ต้องเดี๋ยวเราขูดเอา ขูดเนี่ยขูด ไม่ต้องขูดขึ้นขูดลงนะ เพราะเดี๋ยวตรงนี้ที่รากมันจะออกมันจะเสียด้านบนเนี่ย ไม่ยากนะดูดีๆก็แล้วกัน เนี่ยขูด ด้านล่างเนี่ยมันไม่ใช่รากออกเพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจมัน เนี่ยขูดให้มันแห้ง เพื่อไม่ให้มีเนื้อเยื่อเพราะถ้ามันมีเนื้อเยื่อเชื่อมประสานกันอยู่อ่ะมันจะไม่ติด รากมันจะออกช้า อ่ะได้แล้วตอนนี้เราก็เนี่ย มันมีน้ำอยู่ด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะเนี่ยก็กรีดมันไป กรีดถุง เดี๋ยวเชือกก่อน เนี่ยถุงแล้วก็ลูกก็ ห่อมันไปเดี๋ยวนะเชือก แหวกมาหน่อย ง่าย เห็นไหม มัดข้างล่างก่อน เห็นไหมเนี่ยถ่ายถนัดไหมเนี่ย มัดข้างล่างให้มันอยู่ก่อน เชือกมันสั้นไปหน่อยนะ เราก็พยายามดัน หรือถ้ามันฉีกไม่พอก็เนี่ย ให้มันหุ้มกับตรงรอยแผลนี้ให้ได้ให้หมดนะ เนี่ย เราพยายามให้น้ำมันเหลือไปด้วยนะเพราะเราจะไม่มีการมาเอาน้ำมาเติมแล้ว สมัยพ่อเด็กๆเคยทำนะเนี่ย ที่โรงเรียนประถมอะ แต่ว่า พ่อต้องมีการเติมน้ำสมัยนั้น เดี๋ยวนี้ สมัยนั้นมันใช้กับมะพร้าวใหญ่ ตอนนี้ใช้กับมะพร้าวใช้เขาเรียกว่าขุยมะพร้าวละเอียด สับเนี่ยเนี่ยพยายามบีบให้มัน เขาเรียกอะไร ให้มันอันนี้มากที่สุด ให้มันหุ้มอ่ะ ให้มันหุ้มให้ได้มากที่สุด นี่ มันให้แน่นเลย จริงๆนะ ถ้าอยากให้มันเร่งรากให้มันติดก็คือ มุมภูมิปัญญาชาวบ้านนะเขาใช้กะปินะ เพราะกะปิเนี่ย มันนี่เห็นไหม นี่มันแน่นๆไว้ โอเคตอนนี้ก็ปฏิบัตินะครับเมื่อกี้ดูพ่อไปแล้ว ดูพ่อสาธิตไปแล้วตอนนี้ก็เริ่มเลย คว้าน ตัดบนตัดล่างเพื่อจะเอาเปลือกออก ตอนนี้เราก็ปลูกกุศลไว้ เป็นทางขึ้น ปลูกผักปลูกอะไร ไว้ทานเองนะครับ เวลาวิธีการขูดก็คือขูดลงอย่างเดียวเพื่อ ด้านบนเนี่ยอย่าให้กระเทือนมาก เพราะว่ารากจะออกข้างบน แต่ตัวข้างล่างอ่ะไม่เป็นไรไม่รากมันจะไม่ออก เพราะว่าเขาที่เราขูดเนี่ยเราจะขูดท่อน้ำเลี้ยงเขาออกเนื้อเยื่อเนี่ยมันมีท่อน้ำเลี้ยงอยู่ ก็เราขูดออกเพื่อให้เขาดูด น้ำเลี้ยงจากในถุงนะ ในกาบมะพร้าวเนี่ย ในกาบมะพร้าวที่เราเนี่ยที่เราแช่น้ำไว้เนี่ยมีน้ำอยู่เนี่ย เขากลัวตายเขาก็ต้องออกรากมา นั่นแหละ พยายามอย่าให้ข้างบนกระทบกระเทือนขุดลงมา ปกติเนี่ย เขาก็นั่นแหละ อย่างที่พ่อพูดไปเมื่อกี้ว่าเขาใช้น้ำยาเร่งรากมีอะไรกัน แต่เราไม่ต้องหรอกกุศลอ่ะมันค่อนข้างจะออกรากง่าย พ่อเคยทำเอาไป ใส่ในขวด น้ำอ่ะมันยังออกมาเลยรากเดี๋ยวพ่อช่วยจับเอามีดวางก่อน ต่อไปก็แหวกมันหน่อยนะ พ่อช่วยจับข้างล่าง เอาข้างล่างก่อน มัดให้แน่นๆเลยข้างล่างเดี๋ยวไม่โดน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  ไม่โดนถุง หมุนอีกรอบหนึ่ง มันก็เหมือนมาทำข้อสอบไหมเนี่ย
สอบปฏิบัติ
นี่ก็คือปฏิบัติของจริง รุ่นสมัยพ่อนี่ได้ทำกันตั้งแต่ประถมแล้ว ลูกๆก็ อาจจะไม่ได้ทำ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะ ยิ่งตอนนี้ลูกเรียน แม่โจ้ เกษตรเคมี ก็เรียนเกี่ยวกับเคมีดูนะดูด้วยนะไอตอนนี้สำคัญเนี่ยตรงเนี้ยมันได้หุ้มตรงเนื้อที่เราคว้านหรือเปล่าแล้วก็มัดเนี่ยต้องให้เหนือแผลนะไม่งั้นรากเขาจะออกไม่ได้ อันนี้แหละคือทริค ที่เราต้องควรระวัง เอาแหวกขุยมะพร้าวให้หุ้มตัวเนื้อที่เราคว้านมาให้หมดแล้วก็เวลาเรามัดอ่ะ ก็อย่าให้โดนตรงที่เราคว้าน แล้วก็พยายามมัดให้แน่นไม่ให้เขาเลื่อนไปเลื่อนมาหมุนอีกรอบนึงเลย ถ้าเขาเลื่อนไปเลื่อนมารากเขาก็จะไม่ค่อยออก มัดใช้ได้ นะครับต้นที่เราปลูกไป มันยังแหว่งอยู่นะครับฝั่งนี้ยังแหว่งอยู่ก็เลยว่าเดี๋ยว ที่เราตอนไว้เนี่ยก็จะเอามาใช้นะครับ เป็นไงครับยากไหมครับสัมภาษณ์นิดนึงครับ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะติดไม่ติดก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็สัก15 วันรากก็เริ่มออกแล้วล่ะ โอเคเอาต้นต่อไปเลย คลิปก็จะตัดออกไปก่อน